ในช่วงนี้ประเทศไทยยังคงต้องติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค COVID-19 อย่างต่อเนื่องจึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนเช่นเดียวกับกรมอนามัยที่ห่วงใยความปลอดภัยของประชาชนในทุกพื้นที่รวมถึงสถานประกอบการประเภทโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมเพราะเป็นสถานที่รวมตัวของคนจำนวนมากมีการใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆร่วมกันอาจทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้ง่าย เจ้าของกิจการและผู้ปฏิบัติงานจึงควรปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค COVID-19 ของกรมอนามัยเพื่อคุมเข้มจุดเสี่ยงภายในโรงงานโรงอาหารและผู้สัมผัสอาหารลดการแพร่กระจายโรค
มาตรการของกรมอนามัยที่มีให้แก่สถานประกอบการและโรงงานอุตสาหกรรมทั่วประเทศได้แก่ ใช้การประเมินตนเองโดยผ่านไทย Stop COVID ซึ่งการประเมินตนเองตรงนี้สามารถประเมินได้แล้วก็ถ้าเผื่อประเมินผ่านเนี่ยก็จะสามารถปริ้นใบรับรองได้ทันทีเลยนะครับซึ่งจะสามารถเป็นตัวเบื้องต้นที่จะประเมินตนเองให้มีมาตรการในเรื่องของการป้องกันโควิดได้ดีขนาดไหนนะครับ
สำหรับพนักงานที่ปฏิบัติงานในโรงงานต้องให้ความสำคัญเรื่องสุขอนามัยด้วยการล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลามีการควบคุมจำนวนผู้ปฏิบัติงานไม่ให้แออัดจัดพื้นที่ให้มีระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตรมันทำความสะอาดพื้นที่บริเวณพื้นผิวและอุปกรณ์ที่มีการสัมผัสร่วมกันเป็นประจำ สำหรับการจัดการด้านสุขาภิบาลอาหารในห้องครัวหรือโรงอาหารนั้นต้องมีมาตรการปฏิบัติที่สะอาดถูกสุขลักษณะได้แก่ 1. บริเวณทางเข้าโรงอาหารจัดให้มีอ่างล้างมือพร้อมสบู่สำหรับให้บริการแก่ผู้ที่เข้ามาใช้บริการ 2. ในพื้นที่ต่างๆเช่นที่นั่งกินอาหารจุดรับอาหารจุดซื้ออาหารจัดให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล 3. ทำความสะอาดห้องครัวโรงอาหารด้วยน้ำยาทำความสะอาด และ 4. เมนูอาหารเน้นปรุงสุกใหม่หากรอการจำหน่ายให้นำมาอุ่นทุก2ชั่วโมงมีการปกปิดอาหารวางสูงจากพื้นไม่น้อยกว่า60เซนติเมตรการสร้างกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานในโรงงานทุกคนได้ร่วมกันปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมอนามัยเพื่อช่วยลดความเสี่ยงต่อการระบาดของโรค COVID-19 ในสถานประกอบการสิ่งสำคัญคือพนักงานทุกคนต้องหมั่นสังเกตอาการของตนเองทุกวันหากมีไข้ไอจามจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสให้แจ้งหัวหน้างานเพื่อหยุดปฏิบัติงานและไปพบแพทย์ทันที กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี